สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ทางช่องพระบ้านบายหนูสุนะ พี่ๆท่านไหนสนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ หรือสายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด นะคะ สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยค่ะ จัดส่งฟรีทุกรายการนะคะ ไม่บวกเพิ่มนะ วันนี้นะคะ ทางช่องพระบ้านนะคะ มาใน อี พี ที่ สี่ร้อยสิบแปด ค่ะ สี่หนึ่งแปด นะคะ ราคาเดียวเลย ราคาองค์ละ สามร้อย บาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ จัดส่งฟรีกันเหมือนเดิม ได้พระตรงตามรูปนะคะ ตรงตามคลิปทุกรายการเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มรายการแรก รายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ พี่ๆคะ พี่ๆจะได้ไม่เสียเวลากันเนาะ รายการที่หนึ่งนี้นะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ รายการที่หนึ่งเนี่ยนะคะ เป็นเนื้อผงคุกลักนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย รายการที่หนึ่งนะคะ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่หนึ่ง รายการต่อไปค่ะ รายการที่สอง เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุนะคะ ไม่ทราบพิมพ์ เนี่ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนื้อแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย เนื้อแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สวยเดิมนะคะ สภาพเคยผ่านการใช้มา เนี่ยนะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาค่ะ รายการนี้รายการที่สอง สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สอง รายการต่อไปนะคะ รายการที่สามค่ะ เป็นเหรียญ เป็นเหรียญพระพุทธนะคะ เป็นเหรียญพระพุทธนะ ไม่ทราบหลวงพ่อเลยนะจ๊ะ เป็นเนื้อสีเงินเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เป็นเนื้อสีเงินเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังจะเขียนปีสองห้าศูนย์สี่นะคะ เนื้อสีเงินด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ คราบปลาดำนะคะ ชัดเจนเลย สภาพเคยผ่านการใช้งานมาค่ะ เนี่ยนะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่สาม สามร้อยบาทนะคะ เป็นเหรียญเนื้อสีเงินเก่าๆแบบนี้นะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่สี่ เป็นพระผงสุพรรณเนื้อดินนะคะ ไม่ทราบกุ ไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เนื้อดินแห้งๆเก่าๆ รารักนะคะ รารักดำเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังติดรอยนิ้วมือแบบนี้นะคะ ด้านหลัง สวยเดิมนะคะ สภาพดี สภาพเคยผ่านการใช้มานะคะ เนี่ยนะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมา พระผงสุพรรณเนื้อดินองค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สี่ค่ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สี่ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ รบกวนแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ ชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ นะ จะได้ไม่ผิดพลาดกันนะคะพี่ นะ จะได้ไม่ผิดพลาดกันนะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่สี่ค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่ห้า เป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นปีสองสี่หกเก้านะคะ เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะขอบข้าง เหรียญเก่านะคะ เหรียญเก่า เหรียญปีสองสี่หกเก้านะคะ รายการนี้รายการที่ห้า สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ห้า รายการต่อไปค่ะ รายการที่หกนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า เนื้อสีเงินนะคะ องค์นี้ปีสองสี่หกหกค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญปีสองสี่หกหกนะคะ เป็นเนื้อสีเงินเก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นยันนะคะ พี่ขาขอบข้างเป็นแบบนี้นะ ขอบข้างนะคะ เป็นแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่หกค่ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่หกนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่หก รายการต่อไปค่ะ รายการที่เจ็ดนี้เป็นเหรียญกลมนะคะ เหรียญกลมใหญ่นะ เหรียญ หลวงพ่อพรหมนะคะ เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย เป็นเหรียญเก่านะคะพี่ เนี่ยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง ขอบข้างค่ะ สวยนะคะ สวยเดิม รายการนี้นะคะ รายการที่เจ็ด สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่เจ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ เหรียญกลมใหญ่นะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่แปด เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ เนื้อทองแดงรมดำเป็นเหรียญเก่าแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ ด้านหลังเขียนปีสองสี่หกเจ็ดนะคะ ด้านหลังเขียนปีสองสี่หกเจ็ดค่ะ สวยๆนะคะ เดิมๆ เนี่ยนะคะ รายการนี้ค่ะ รายการที่แปด สามร้อยบาท พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ แอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะ จะได้ไม่ผิดพลาดกันนะคะ นะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยค่ะ จะส่งฟรีทุกรายการนะคะ ไม่บวกเพิ่ม ได้พระตรงตามรูปตรงตามคลิปทุกรายการเลยนะคะ เนี่ยนะคะ รายการนี้ค่ะ รายการที่แปด สามร้อยบาทค่ะ รายการที่แปดเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ ชมรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้นะคะพี่นะ จะได้ไม่ผิดพลาดกันเนาะ รายการนี้ค่ะ รายการที่แปด สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่เก้า เป็นพระสมเด็จนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ องค์นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เนื้อผงไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ มวลสารชัดเจนแบบนี้เลย เนื้อแห้งๆนะคะ เนื้อผงแห้งๆ เนื้อผงเก่าๆนะคะ สวยเดิมค่ะ รายการนี้รายการที่เก้า สามร้อยบาท สามร้อยบาทค่ะ รายการที่เก้า รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบนี้นะคะ เป็นเหรียญ เป็นเหรียญสมเด็จพระพุทธพิษณุโลกนะคะนะ เป็นเหรียญกลมแบบนี้ค่ะ เนื้อทองแดงลมดำเก่าๆนะคะ เหรียญนี้ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อเพชรนะคะ อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ เนี่ยนะคะ สวยแบบนี้เลยนะคะ สวยเก่าเดิมเลยค่ะ ขอบข้างดูดี รายการนี้นะคะ รายการที่สิบ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบ เหรียญพระพิษณุโลกนะคะ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อเพชรนะคะ เป็นเหรียญพิมพ์สองหน้าค่ะ เนี่ยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบ รายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบเอ็ดค่ะ รายการหนึ่งหนึ่ง เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ <coughs> เนี่ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆเนื้อแห้งๆค่ะ เป็นพระรูปหล่อเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ เนี่ยนะ เป็นพระรูปหล่อเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ รายการนี้นะคะ รายการที่สิบเอ็ดค่ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบเอ็ด รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบเอ็ด รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบสอง เป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะ เหรียญหล่อหลวงปู่สุขค่ะ เนื้อชินเงิน แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเห็นรอยจานยันชัดเจนแบบนี้ค่ะ เป็นเนื้อชินเงินนะคะ ตัวเหรียญแห้งๆ ตัวเหรียญเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพดี สภาพเก่า รายการนี้รายการที่สิบสอง สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสอง เนี่ยนะคะสามร้อยบาทค่ะรายการที่สิบสอง รายการต่อไปค่ะรายการที่สิบสามนี้เป็นพระรอดเนื้อดินนะคะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ แห้งๆเก่าๆติดใบหูทั้งสองข้างนะคะ เนี่ยนะเนื้อดินแห้งๆเนื้อดินเก่าๆค่ะติดใบหูทั้งสองข้างนะคะสวยเดิมค่ะสวยเดิมสภาพดี เนี่ยนะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะใต้ฐาน รายการนี้นะคะรายการที่สิบสาม สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะรายการที่สิบสามค่ะ รายการต่อไปรายการที่สิบสี่นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปี เหรียญใบเสมาหลวงพ่อเงินนะคะเก่าๆแบบนี้เลยไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีนะคะด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะด้านหลัง มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกหนาๆนะคะกันน้ำได้มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะรายการนี้รายการที่สิบสี่ค่ะสามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะรายการที่สิบห้าเป็นพระขุดสระเนื้อผงนะคะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เนื้อผงแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะคราบกุคราบเก่าเห็นชัดเจนนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ สีดำๆเป็นคราบราดำนะคะพี่ สีดำๆเป็นคราบราดำนะคะเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยรายการนี้ค่ะ รายการที่สิบห้า สามร้อยบาท พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้ค่ะจะได้ไม่พลาดกันนะคะ สายด่วนปิดด่วนกันได้นะคะศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สามเบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะจะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่ม ได้พระตรงตามรูปตรงตามคลิปทุกรายการเลยนะคะพี่ๆท่านไหนสะดวกแอดไลน์ก็แอดไลน์กันเข้ามาละได้เลยนะคะน้องส่งพระจะได้ไม่มีการผิดพลาดกันนะคะ นะรายการนี้ค่ะรายการที่สิบห้า สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะรายการที่สิบหกค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะปีสองห้าศูนย์สามเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะเป็นเหรียญปีสองห้าศูนย์สามเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเหรียญเป็นยันแบบนี้นะคะด้านหลัง เหรียญเก่านะคะเหรียญเก่า ขอบข้างค่ะขอบข้างเป็นแบบนี้ เนี่ยนะคะ มีขอบบ่านะคะมีบ่าแบบนี้เลยนะคะติดห่วงนะคะมีบ่าติดห่วงแบบนี้รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดง รายการที่สิบหกค่ะสามร้อยบาท รายการที่สิบหกนะคะสามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบเจ็ดนี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อไม่ทราบที่ไม่ทราบพิมพ์เนี่ยนะคะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักสีทองเก่าแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เนื้อโลหะมีน้ำหนักสีทองเก่าแบบนี้เลยค่ะ สีดำๆเป็นคราบราดำนะคะ ขึ้นทั่วทั้งองค์เลย นะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ ใต้ฐาน คราบกุคราบเก่าชัดเจนเลยนะคะ องค์นี้สวยเดิมค่ะ สวยเดิมเนื้อแห้งๆเก่าๆนะคะ รายการนี้รายการที่สิบเจ็ด สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบเจ็ด รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบแปดนี้นะคะ เป็นพระ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ องค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะ สวยๆ เนื้อแห้งๆ ผิวแห้งๆนะคะ สภาพดี สภาพสวยนะ สภาพเก่าเลย เนี่ยนะคะ สภาพเก่าเลยนะคะ ใต้ฐานค่ะ ใต้ฐาน รายการนี้รายการที่สิบแปด สามร้อยบาท รายการที่สิบแปดนี้นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะ สามร้อยบาท รายการที่สิบแปด รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบเก้านี้นะคะ รายการที่สิบเก้านี้ค่ะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อกันนะ เนี่ยนะคะ ด้านล่างเขียนว่าหลวงพ่อกันนะคะ แต่ว่า ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เขาเขียนว่าหลวงพ่อกันนะคะ ด้านล่าง เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อกันพิมพ์นี้เลยค่ะ ไม่ทราบกุนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง สวยๆ เนื้อโลหะมีน้ำหนักแห้งๆค่ะ เนี่ยนะคะ ใต้ฐานนะคะ ใต้ฐาน รายการนี้รายการที่สิบเก้า สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อไปค่ะ เนื้อโลหะมีน้ำหนักเหรียญหล่อเก่าๆ เหรียญหล่อโบราณ ด้านหลังเขียนปีสองสี่เจ็ดแปดนะคะ เหรียญจอบหลวงพ่อไปนะคะ ปีสองสี่เจ็ดแปด สีสวยแบบนี้เลย เหรียญหล่อโบราณนะคะ องค์นี้ รายการนี้ค่ะ รายการที่ยี่สิบ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบ เหรียญจอบหลวงพ่อไปปีสองสี่เจ็ดแปดนะคะ สามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สองหนึ่ง เป็นเหรียญหลวงพ่อสมหวังนะคะ เป็นเหรียญทรงหยดน้ำนะคะ องค์นี้ เหรียญหลวงพ่อสมหวังค่ะ เป็นเหรียญจังหวัดนครนายกนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลย ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง สวยๆเก่าๆนะคะ รายการนี้ค่ะ รายการที่ ยี่สิบเอ็ด สามร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อสมหวังนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ ยี่สิบเอ็ด รายการต่อไปค่ะ รายการที่ ยี่สิบสอง เป็นพระกิ่งไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เนื้อโลหะมีน้ำหนัก ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง ใต้ฐานนะคะ ใต้ฐานไม่ค่อยเห็นนะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้แบบนี้เลยนะคะ มีเสียงกิ่งนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ รายการที่ ยี่สิบสอง สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ ยี่สิบสอง พี่ๆท่านไหนสนใจ แอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด นะคะ สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ จะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มค่ะ แอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ น้องส่งให้ชมจะได้ไม่มีการผิดพลาดกันนะคะนะ รายการนี้ค่ะ รายการที่ ยี่สิบสอง สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ ยี่สิบสาม เป็นพระลีลาเม็ดขนุนเนื้อดินลงรักน้ำเกลี้ยงนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะคะ ลงรักน้ำเกลี้ยงค่ะ เป็นพระเนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย ลงรักน้ำเกลี้ยงสวยๆค่ะ แห้งๆ เดิมๆเลยนะคะ องค์นี้รายการที่ ยี่สิบสาม สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ ยี่สิบสาม สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ ยี่สิบสาม ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ ยี่สิบสี่ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคลุกลักพิมพ์นี้ค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ พระปิดตาเนื้อผงคลุกลักนะคะ เป็นพิมพ์แบบนี้เลยนะคะ สวยๆเดิมๆเนื้อผงคลุกลักแห้งๆค่ะ เก่าๆนี่นะคะ รายการนี้รายการที่ ยี่สิบสี่ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ ยี่สิบสี่ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ ยี่สิบห้า นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่อีนะคะ เนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้ สภาพเคยผ่านการใช้มานา เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่อีนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลย สภาพเคยผ่านการใช้งานมา ด้านหลังเขียนปี สองสี่เจ็ดสาม ค่ะ ยันแบบนี้เลยนะคะ ตัวเหรียญเก่าๆสภาพใช้ เนี่ยนะคะ รายการนี้ค่ะ รายการที่ ยี่สิบห้า สามร้อยบาท นะคะ รายการที่ยี่สิบห้าค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบหก รายการที่ยี่สิบหกนี้นะคะ เป็นพระมเหสวนเนื้อชินค่ะ เนี่ยนะคะ พระมเหสวนเนื้อชินเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ พระมเหสวนเนื้อชินเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดี สภาพสวย สภาพเก่านะคะ คราบกุคราบเก่าทั่วทั้งองค์อยู่เลยนะคะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบหก สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จวัดเกตเนื้อผงค่ะ แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ พระสมเด็จพิมพ์วัดเกตนะคะ เนื้อผงแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาค่ะ สวยเดิมนะคะ สภาพดี รายการนี้ค่ะ รายการที่ยี่สิบเจ็ด สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ด รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดค่ะ รายการสุดท้ายของวันนี้นะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักองค์ใหญ่นะคะ สวยเดิมค่ะ เนื้อผงแห้งๆเก่าๆ มียันทั่วทั้งองค์เลยนะคะ มียันทั่วทั้งองค์เลย เนี่ยนะคะ แบบนี้เลย เนี่ยค่ะ เนื้อผงคุกลักเก่าๆแห้งๆเลยนะคะ องค์นี้ รายการนี้ค่ะ รายการที่ยี่สิบแปด สามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ สามร้อยบาทค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้พี่ๆท่านไหนสนใจ แอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมนะกันได้นะคะ แอดไลน์กันเข้ามานะคะ จะได้ไม่ผิดพลาดกันเนาะเวลาส่งนะคะ สุดท้ายนี้ค่ะ น้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่ที่อุดหนุนกันเข้ามาทุกวันเลยนะคะ ขอบคุณมากจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ อี พี นี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ